อยากดูข่าวบันเทิงแซ่บๆ กดติดตามได้ที่ช่อง YouTube ช่องวันบันเทิงครับ
ข่าวแรกครับต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวนะจินดาวัฒน์ด้วยนะครับหลังจากที่สูญเสียครับนักแสดงรุ่นใหญ่นะครับอย่างแม่อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นะครับด้วยโรคหัวใจครับในวัย
ค่ะ
62 ปีครับก็สูญเสียไปเมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาครับณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านั่นเองครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวก็ได้มีพิธีสวด พระอภิธรรมนะครับแล้วก็บรรจุศพนะฮะเก็บไว้เป็นเวลา
ค่ะ
100 วันครับ
ใช่แล้วค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะครอบครัวก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจส่งแม่อ้อยกาญจนาเป็นครั้งสุดท้ายค่ะที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารค่ะท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและทุกคนที่มาร่วมงานนะคะโดยมีคุณป้อนนิพนธ์ผิวเนนค่ะผู้บริหารฝ่ายละครช่องวัน31ได้ไปร่วมงานนะคะเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลในครั้งนี้พร้อมกันนี้นะคะน้องเพลงพัตพรค่ะลูกสาวของแม่อ้อยนะคะก็ได้เผยถึงสิ่งที่อยากจะสานต่อความตั้งใจของคุณแม่ด้วยคืออะไรไปฟังเสียงกันค่ะ
ต้องบอกว่าเพลงพยายามแบบเข้มแข็งมาก แล้วก็คิดว่าตัวเองก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้อยากให้เราเป็นทุกข์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ลึกๆก็ยังมีความแบบเศร้าเสียใจ เจตนารมณ์ของคุณแม่เหรอคะ คือเพลงคิดว่า คุณแม่เขา ไม่ได้มีความต้องการอะไรมากไปกว่าแบบอยากให้ พวกเราทุกคนแบบมีความสุข แล้วก็แบบไม่มีเขาก็ต้อง อยู่ให้ได้แบบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อก็ต้อง happy ต้องแข็งแรง เขาไม่เคยที่จะแบบกดดันหรือว่าตั้งความหวังอะไรกับเพลงเลยนะคะ เขามีแค่ความมั่นใจในตัวลูกของเขา เมื่อมันมีโอกาสเราก็จะทำมันให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในความตั้งใจของเพลงคือเราก็อยากจะเก็บส่วนหนึ่งไว้ เพื่อที่จะได้ทำบุญให้ แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าเขายังอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้ไปไหน เรายังมีส่วนของเขาอยู่ในชีวิตของเราอะไร
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแม่อ้อยกาญจนานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงนะครับที่มากความสามารถจริงๆครับแล้วก็คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงครับมายาวนานกว่า 40 ปีมีผลงานออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์นะฮะถ่ายแฟชั่นนิตยสารพรีเซนเตอร์โฆษณาแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับส่วนผลงานกับช่องวัน
ค่ะ
31 ของเรานะครับก็มีละครเรื่องสายรักสายสวาทแล้วก็ละครเรื่องล่าสุดนะครับที่แม่อ้อยแสดงกับช่องวัน 31 ก็คือหนี้เสน่หาครับเมื่อปี 2562 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการฝากผลงานเอาไว้กับช่องวัน 31 ผมเชื่อว่านะครับทุกๆผลงานของแม่อ้อยโอ้โหเป็นนักแสดงที่มากความสามารถจริงๆนะ
ใช่ค่ะแต่เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลตัวอย่างให้กับทุกคนในวงการบันเทิงรวมถึงนอกวงการด้วยในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้อีกครั้งหนึ่งด้วยแต่เชื่อว่าถึงแม้แม่อ้อยจะไม่อยู่แล้วนะคะแต่ทุกคนก็จะยังคงจดจำความดีแล้วก็ผลงานของแม่อ้อยตลอดไปค่ะ
ครับใช่ครับ